ขอบใจ
โดยไอ้ล่ะถือได้บ่
เออ
ไปนั่งพุ่นก่อนบ่โอ้นั่งเตียงพุ่นไป
ไปนั่งก็ได้
ให้น้องมวยบ่
ให้น้องมวย
อากาศร้อนได้ดีมันสั่งบ่แพง
เอ้ยดีใจนำดีใจนำน้องมวยได้กินได้แซ่บๆในจักบาทเนาะ
โดย <laughs>
มาเยี่ยมมื้อนั้นก็กินแต่แกงหน่อไม้มามื้อนั้นก็กินแกงหน่อไม้เนาะ
น้องหมวยน่าจะเป็นแกงหน่อไม้
ได้กินกับไข่ในจักเทื่อเนาะ
ทอดไข่จักบาทขึ้นโอ้
เลย
อืม
แกมกันน่ะคักปานหยังแน่
แซ่บเลยเนาะบ่ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดทุกคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องปลาเพิ่นเนาะ ก็พอดีมื้อนี้ก็นัดทางน้องมวยเพิ่นไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้ว ก็พอดีทางสาวมุกดาก็ มีแนวเอามาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบุญขอบคุณไปยังทางพระอาจารย์ อุดมพรเด้อพ่อสว่างอินทมณีวงศ์เด้อเนาะทาง เจ้าภาพเพิ่นทั้งสองเนาะที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญก็ซื้อของมาให้หลายคู่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเนาะแจกจ่ายกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้ก็ทางน้องมวยเพิ่นก็เพิ่งจะขึ้นมาจากดำนาแล้วก็พากันกินข้าวกินน้ำหาก็แล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เลยนัด สิเอาของไปให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิถามทางน้องเพิ่นเรื่องอัน ญาติของเพิ่นเนาะเพราะว่าคือเมื่อก่อนทางสาวมุกดาไป สัมภาษณ์และ ทางญาติเพิ่นนี่คือเป็นพิการต้องการรถเข็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือคลิปนี้ก็ ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ แล้วบัดนี้พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งคลิปแล้วก็เพิ่นส่ง รถเข็นมาให้เนาะแล้วเราสิไปถามทางน้องมวยเพิ่นก่อนว่า ทางน้องเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่เนาะหรือว่าแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ให้ทางน้องเพิ่นพาไปเพราะว่าอันทางสาวมุกดานี่ก็ ค่อนข้างว่า <laughs> ไปก็ยังบ่ชำนาญปานใดเนาะเคยไปเทื่อเดียวแต่เมื่อก่อนพู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องมวยกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็พู้นแหละอยู่ทางเรือนน้องปลาเพิ่น ไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ แล้วก็ยังบ่ทันได้อันถ่ายภาคส่วนทางเรือนน้องปลาเพิ่นซ้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นโครงเรียบร้อยอันนี้เนาะ โอ้ ขึ้นโครงเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้ได้อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ แต่นี่หาทาง พอสร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่หรือว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย้านสงสัยพักลำไห้ลำนาอยู่อันนี้ โอ้ทางน้องมวยเพิ่น สบายดีอีหล่ะ คือนางเสานางเหงาแท้นี่ฮึบ่ <laughs> ขับท้องอ้าวบ่แม่นเสร็จร่อนคุยแล้วบ่ เสร็จร่อนเริ่มทำงานแล้วบัดนี้ เป็นจั่งใดอีหล่ะลำนาใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยัง
บ่ได้พ้อกันแต่โดนเลยเนาะเฮาเนาะ
โดย
พ้อกันตั้งแต่อันขึ้นข้าวกบข้อเนาะ
โดย
หน้าธงที่เท่าไหร่ล่ะ
ลงที่สาม
ที่3ป๊าโธ่
โดย
คือ2ธงอันหา แล้ว
โดย
อันนี้ใกล้สิแล้วแล้วนี่
ยัง
ตำจักคนคือเฮ็ดหลายฮะ
อันนั้นสี่คน
ป๊า4 คนนะ 3ธงเป็น5
เขามาซอยผู้หนึ่ง โดย
อันนี้ก็ฮอด เวลาใกล้ยามลงไร่ลงนาแล้วได้เนาะ
โดย
บ่แม่นลงไร่ลงนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้ลงดำนาเนาะเพราะว่าตกช่วงบ่าย
โดย
เป็นจั่งใดอิ่มอยู่บ่พ่อมา
<laughs>
จนอื้อแล้ว <laughs> เด้อเนาะ เผื่อแผ่เบิดทุกคนพ่อแม่พี่น้องเนาะไผมาก็ได้กิน เด้อ เป็นจั่งใด เมื่อยบ่ดำนา
โดย เมื่อยอยู่
ก็คือสิไคเนาะดำนามาเมื่อยๆได้กินแนวแซ่บๆ
โดย โดย
<laughs> ไปซะพอดีทางเอื้อยก็มีแนวแซ่บให้อีก
โดย
<laughs> ไว้กินเวลาลง ดำไร่ดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปละไปพู้นรถพู้นเนาะ แล้วก็ว่าสิถามทางน้องหมวยอีกเรื่องหนึ่งอยู่ หน้าน้องหมวย ทางอันต้นข้อเพิ่นบ่ล่ะ
โดย
เพิ่งจะดำบ่ทงน่ะหรือแบบใดหรือว่าดำแต่โดนแล้ว
ดำแต่โดนแล้ว
พอท้ามาเอาเครื่องให้อันน้องหมวยแหน่ ทางน้องมินตาเพิ่นก็บ่มาซ้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้าวของเพิ่นเต็มอยู่นะมื้อนี้หลักๆก็คือของน้องมินตาได้หลายที่สุดเลยแต่ว่าบ่พอน้องเพิ่น
แดด ใช้ดำนาขึ้นมาเลย
ไผน้อง
น้อง <laughs>
อ้าวดำนาคือขึ้นมาไวแท้ เลยใส่อันนั้นน้ำมันได้พอทะนม น้ำมัน ใช้ไข่ได้ไข่อยู่ในบ่ไปเดี๋ยวเอาไข่ให้น้องเพิ่น บ่แม่นเกลือของอันนั้นน้องน้ำหวานเพิ่น ไปละมาพี่ แบ่งกันเนาะผู้ละแพงผู้ละโป่งคักแท้บ่ท่า ให้ล่ะไปเอาน้ำอ้ายไป เอาผ้าปิดน่ะปิดไว้เออ
ปิดนี่บ่
เออ
อืม
มันมีสองอันนี้เจ้าก็ให้น้องหมวยก็ได้อันหนึ่ง ป๊าบแปะ <laughs> ลงข้างในแท้เออ
แตกทุกตอนนั้นเนาะมันก็แตกบ่เนาะ
มันแตกบ่
แตกนิดนึง
อืม
อ่ะแตกนิดนึง
เอออย่าดอกบ่เป็นหยัง
นี่ไปไว้ซะก็โอ้ยสมุ
ขาดแล้ว
เอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้นมาตัวนั้นมาลอง โป่งลงพื้นเลยบ่มีบ่อนวาง
สิได้ได้สมุ
บ่เจ้าเอาตัวนี้
สิบ่
เออแล้วเอาตัวนั้นขึ้นไปลองใหม่
สิบ่
บ่ต้องอันนั้นเอาตัวนี้แปะลงเลยเออ
เฮ้ย
สิมาเฮ้ยอิหยังนี่
อ๋อ
เออ
เรียบร้อย
ได้แล้ว
อืม
ขอบใจ
โดยอ้ายล่ะถือได้บ่
โอ้ย
ไปนั่งพุ่นก่อนบ่โอ้นั่งเตียงพุ่นปะ
ได้นั่งก็ได้ โทรศัพท์ทางหลัง
ไปไปไปก่อน <laughs> เฮีย โอ้ <laughs> โดยอ้าวสบายดีเด้อทางนี้เด้อโดยทาง
หัวโทรศัพท์กันจัง
สาวไล่ทางไอ้บุญเพิ่น
หัวยังไปใจม่วนแท้เสียงหัวนะฮะ
อ่ะนี่ล่ะ
ขอบใจ
ซื้อข้าวจี่ใหญ่มาฝาก
เด้อ
มีนมพอบ่
มีนมพร้อมใส่นมนะมีข้าวจี่บ่มีนมก็โอ้ย
บ่แซ่บเลยเนาะ
ข้าวมัน
บ่แซ่บอีกละ
เนาะ ก็ครบสุด
ไข่ใช่ยังคือหน่วยใหญ่แท้นี่
ใส่ใหญ่ <laughs> ใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่เลยบ่แต่เก่าหน่วยนี่ถือว่าไข่นี่หน่วยหนึงมันสิน้อยเนาะแต่เก่าเนาะอันนี้ถือว่าหน่วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ที่ว่า แม่น
ปลาทอดหน่วยหนึงอิ่มบ่เทือน
โดย
อ๋อลึกพลัง แบบยังมีติดยังติดขี้ไก่มานำอยู่ได้ถือว่าพี่
<laughs> เด้อเอาสบายดีเพื่อเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยนางล้มกันก่อนบ่พ้อน้องหมวยแต่โดนเนาะทางสาวไล่คือกันแหละบ่พ้อกันแต่โดนเนาะ
เพราะว่าเฮาลำ
ทำให้ดำหน้าได้แล้วบ่
หากันแล้วผ่านมา3มื้อ
โอ้ทางนั้นเด้อซะ
มันก็ได้3มื้อคือกัน
อ้าว <laughs> คือหมอเจ้าคืออันซ้ำเดียวกันแท้เนาะ
ยัน นัดกันแล้วมั้งเนาะบ่บุญเนาะ
โดย
ได้ประกันแล้วแล้วก็มาหาน้องเพิ่นบัดนี้คิดฮอดคิดถึงน้องเพิ่นบ่ได้คุยแต่เหิงเลย
โดย
<laughs>
ทางนี้ให้คิดฮอดทางอันนั้นอยู่บ่ซะนี่หึ
คิดฮอดอยู่
ยัง
ข้าวจี่ใหญ่
ขี่รถ
อ๋อ
เออ
อารมณ์มาคักแน่เนาะ
อันลงมา
<laughs> ขี่รถ
จนอันเพื่อมาฮอดจนอันนั้นเบิดจนซื่นเบิด
จะเป็นเหือ
แม่นอากาศมันร้อน
อืม
โดย
ให้น้องมวยบ่
ให้น้องมวย
อากาศร้อนได้ดีมันสั่งบ่แข็ง
เอ้ยดีใจนำดีใจนำน้องมวยได้กินได้แซ่บๆในจักบาทเนาะ
โดย <laughs>
มาเยี่ยมมื้อนั้นก็กินแต่แกงหน่อไม้มามื้อนั้นก็กินแกงหน่อไม้เนาะ
น้องหมวยน่าจะเป็นแกงหน่อไม้
ได้กินกับไข่ในจักเทื่อเนาะ
ทอดไข่จักบาทขึ้นโอ้แกมกันน่ะคักปานหยังแน่
เลย แซ่บเลยเนาะบ่
โดย
ดำนาค่ะเฮ็ดเวียกเมื่อยน่ะเนาะกินหยังก็แซ่บจ้ำแจ่วปลาแดกก็แซ่บเนาะ
แม่ หน่อไม้ต้มซะเนาะ
แม่น
<laughs> กับหน่อไม้ต้มแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เลย ว่าอยากถามน้องหมวยอยู่อันนั้นน่ะเรื่องอันหยังน้องหยังก็ฮึเป็นอ้ายหรือเป็นแบบใดล่ะ
น้องโพ อ้าย
อ้ายของเจ้าแม่นบ่
อ้ายแบบเอื้อยน้องเดียวนะ
โอ
โอ้น้องอัน้น้องโคนบ่
เจ้ายังจื่อได้อยู่บ่
จื้อได้อยู่
คือเมื่อก่อนเราไปเนาะเมื่อก่อน
แม่นๆ
ทางน้องเพิ่นนี่เป็นหยังก่อน้องหมวย
ที่ว่าอิหยังถ้าเราจำ
อัมพาตบ่
เป็นอัมพาต
ได้ก็คือเราว่าเราบืนตะพังห้วยแล้วพระลาดตกหั้นเด้ ก็
แม่น
สิจำได้เนาะน้องหมวยเนาะ
โดย
เลย
สิแบบนั้น จำได้
เป็นอัมพาตเนาะ
แม่เป็นอัมพาตมาเลย
ย่างบ่ได้แม่นบ่อีหล่ะจักปีแล้วนะที่ว่าเพิ่นย่างบ่ได้น่ะ
โดย บ่รู้
บ่รู้
เพราะอันนั้นข้อยก็บ่ได้
ยังน้อยก็จักเนาะ
ว่าเราก็บ่จื้อเนาะ
เข้าบ้านดู๋เดะ
อื
เลย
ม
ก็มื้อนี้ก็อันนั้นสิให้ทางน้องหมวยเพิ่นพาไปได้บ่
ได้
ได้อยู่แม่นบ่
โดย <laughs>
<laughs> โดยสละเวลาหน่อยหนึ่งเนาะอัน เราไปถ่ายรู้สึกว่าแต่โดนแล้วเนาะ2-3 เดือนได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น แต่โดนเติบแล้วแล้วก็ครั้งแรกแน่มื้อนั้นก็เนาะครั้งแรก
โดย แล้วก็พอดีทางน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นเนาะเพิ่นก็ฝากรถเข็นมาให้ อันอยู่บ้านเรามันก็หาซื้อยากเนาะ
เนาะ
แม่น
รถเข็น
อันนี้ถือว่าเพิ่นฝากมาแต่ไทยบ่
ฝากมาแต่ไทยเลยเอาไปให้ทางน้องเพิ่น ก็สิได้อั่นหาน้องหมวยแหล้วเนาะพาไปเพราะว่าเพิ่นอยู่ในบ้าน
โดย
ตอนเราไป
จะมาดมคักแท้ <laughs> ใส่ของบ่
โอ้บ่เบิ่งกาลีลา
ของไทยบ่
ลีลา
ลีลา
อ๋อ
อ่า
เพิ่นว่าของไทยเพิ่นว่า
คือสิลีลาคักเนาะ
ลีลา
ถ้าเพิ่นบ่ตั๋วเนาะ
ลีลาสมชื่อ
เฮ็ดเพื่อสิได้กินนี่ลีลาขนาด
น้ำมันพืช
เลย
มันมีของไทยของเวียดของหยังเนาะ
อืม
นี่น่าจะเป็นของ
ขวดเท่าใดล่ะนี่เนาะ
อันนี้เพิ่นว่าของไทยนี่
ไทยติบ่ อันนี้ค่ะบ่
เออ
รู้สึกว่า30ปลายพัน
อืม
เลย ประมาณ36บ่อิหยังประมาณนี้แหละ
เออ
เออแต่ก็ขวดใหญ่อยู่เด้เนาะคักอยู่
เลย
ประมาณ50 บาทเนาะ
1 ลิตร
แม่น ประมาณ ได้หลายมื้ออยู่ดอกน้องหมวยเบิดอยู่ดอกไข่แตะนี่
แม่นโอ้ตาย
เนาะ
ต้มน้ำพร้อมเนาะ
เลย
ส่วนหลายน้องหมวยมักกินแบบใดไข่นี่ทอดหรือแบบใด มักแบบใดซะ
อ้าว
แบบต้ม
โอ
แก้ง
ฮะ
ต้มแกง
แกงไข่
แกงไข่
แจกไข่พร้อมบ่
แกงไข่
โดย
แกงใส่ผักกะแยงบ่
อาตาย
<laughs>
ชิบหาย
แบบแกงไข่นี่เพิ่นใส่หยังแหน่เนาะ
ไม่รู้ว่า
บักพริกเกลือแป้งนัวบ่ได้ใส่หยัง
อ่ะผักหอมหยังแหน่บ่ใส่ผักบัวหยังบ่ใส่บ่
บ่มี
อ้าว
เอ้าหม้อได้ซะ
<laughs> บ่มี
บ่ โอ้ย
ลืมหม้อบ่ได้เด้เนาะ
บ่มีหม้อไปเคาะใส่บ่มีบ่ใส่แล้วบ่ได้กินเด้อ
เออ
เลย
เนาะ
ซ้ำบ่ว่าเด้อเนาะ
ชิบ ลงพื้นเบิด แต่ก็เอาผักอีตู่แน่เนาะแกงไข่
โดยใส่ตู้นะมันก็ใส่ไปผักบัวแน่เนาะจั่งหอม
อืม ผักบัว
อืม
หากสูตรเพิ่นเนาะ
โดยแล้วก็มีพริกแหน่ว่าง่ายๆก็คือบ้านน้องเพิ่นเอิ้นแกงบ้านเอิ้นบ้านเรานี่สิเอิ้นขั่วบ่จักบ่
ย้านทรงนั้นอยู่ข้อยเบิ่งนี่เนาะ
เนาะย้านแบบนั้นเนาะบ่บุญเนาะแต่ว่าบ้านเราขั่วไข่ใส่ผักบัวหัวหอมบักพริกอิหยังนี่นะ
แม่น
แม่น
อืมใส่น้ำหน่อยหนึ่งแม่นบ่น้องมวย
โดย
หรือว่าบ้านน้องมวยใส่หลายบ่
<laughs>
หลาย
เออ
อืม
อืมบ่
เป็นจั่งใดคือเห็นบ่าวบุญเพิ่นไปไทยบ่เมื่อวานนี่
เอิ้นบ่คือกัน
แม่นพาประตูเพิ่นไปกวดเช็กสุขภาพ
โอ
กับเลาเจ็บ้ในท้องแหน่นะ
โอ
โดย
ไปหลายโรงห้มอแล้วก็เลยพาเพิ่นไป
อืมไป
ไปวันถูกวันหยุดราชการแหน่
โอ
เนาะเพิ่นชดเชยทางฝั่งไทยเพิ่นก็ทางแพทย์หมอเพิ่นก็บอกว่าโอ๊ยคือมาถูกมื้อหยุดราชการของเมืองไทยน้อว่าซั้น
้
อ
โดย
บ่รู้บ่ว่าซั้น
ืม
<laughs>
<laughs> เราตำหนิอีก
เออมีกลับมาเขาก็
<laughs> เด้อ โอ้ไปซื่อๆซ้ำ
ไปเที่ยวละ
เพิ่นก็จัดยาจัดหยังให้อยู่เนาะก็ได้กวดืเบื้องต้นหั้นนะเนาะ
อ ม
โดยโดย
อืม
มีแต่หมอเฉพาะทางเนาะ
แล้วเพิ่นเป็นหยังหั้นน่ะรู้อยู่บ่
อืม เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่น อิหยังเกาะ มีสามโรคถามทางประตูเพิ่นน่ะ โรคกระเพาะ โรคไขหลัง
อืม
โรคตับ
โอ้ย
อุ๊ย
ตัวตับนี่นะอันตราย <laughs> มัก
โดย
อืม
ไข่ดัง
มักขลานก็อันตรายอยู่หั้นแต่ก็
อันตรายเนาะแต่ก็
อัน
ลองลงมา
พ่อในเรือนนี่บ่ฮึ
แม่นประตูงอประตูเพชรนั่นนะ
โอ
โอ้ตัว้เพชร
ตู้เพชร
อืมผู้
โดย
โอ
เฒ่า
โดย้
เป็นตับนำอันตรายเนาะกระเพาะนี่ก็ยังบ่แรง
อืม เพิ่นนัดไปอีกวันที่ 23เพราะ
อืม
อืม
ว่ามันคือเพิ่นเปิดทางราชการเพิ่นเปิดเด้
โดย
เพิ่นหยุดชดเชยเมืองไทยเนาะ
อื
อืมก็
ม
จันทร์
จัง ทางบ่าวตาเมื่อวานนี้เนาะเราใส่บาตรเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น แม่น
เห็นคือว่า ข้ามไปฝั่งไทยว่านะ
แม่นมาเอารถตู้มาเอาเลยว่ะ
โอ้
อืม
โอ้แม่นบ่รถนั่นน่ะ
<laughs> แม่นรถตู้มา
เห็นอยู่เมื่อวานนี่
อ๋อแต่ว่าแม่นจักเพิ่นจอดถามข้อยเพิ่นว่าทางไปวัดอยู่ไสเพิ่นว่า
แม่นๆๆๆ
โอ
ข้อยว่า
้
อ๋อทางวัดตรงเลยไปหยังเพิ่นว่าไปรับคนว่าซั่น
โดย
อืม
นะเพิ่นว่าซี้นะ เออข้อยก็บ่ได้คิดแต่ว่าสิมารับทางเขาบ่บุญเพิ่นไปไทยเนาะ
อืม แม่น
โดย
แบบเมาบ่บ่
ข้อยก็บ่รู้ว่าลงใส่บาตรข้อยก็ เห็นพ่อตู้เห็นอ้ายเพิ่นว่าไปมุกเด้อว่าซั้นข้อยก็ฮ้วย
อืม
อืม
แต่พอสวดแล้วยังบ่ทันข้อยก็ใส่ก่อนเลย
ไปเลย
ใส่แล้วมาเลย
โดยโดย
<laughs> มาเลย
เอ
โอ้
ไปเลย
อ
เฉพาะข้อยยังว่าเห็นเจ้าพาขี่รถออกมาได้เนาะ
แม่น
ข้อยว่าเอ้าคือยังทันได้แล้วเพิ่นก็เมื่อก่อนหั้นนะ
เออ
เออฟ้าวแหน่
อืม
ผ่านนำเวียกนำงานเนาะ
อืม
แม่นๆเมาบ่พอ
อืม
เมาเพิ่นเลยบ่
เหมา 4,000 บาท
มาฮอดอันนั้นเลยบ่
4,000 ทั้งไปทั้งมาเลย
ฮอดหม้องเลย
แม่น ฮอดหม้อง
อ๋อ
อยู่อันอยู่มุกนี่แล้วเนาะโรงบาลรัฐนี่บ่
แม่น ก็แม่นก็แพงอยู่แพงอยู่นะทางคอมเมนต์
จาก
อืม
จากลานนี่ไปหาขอนแก่นนี่จักกิโลบ่บุ
ขี่รถคอมเมนต์มาก็แพง
ไปขอนแก่นพู้นบ่น่ะ
จากมุกดาหารเนาะแล้วแต่มุกดาหารเนาะฮอดขอนแก่นนี่240โล
โอ้โฮสามมุก
อ๋อ
ไกลพอสมควร
อืม
ขี่รถใหญ่นี่ก็ประมาณ
3ชั่วโมง
อืม
ประมาณนั้น
ถ้าขี่รถส่วนตัวถ้าขี่รถตู้รถหยังรถสายทางนี่5ชั่วโมง
อื
โอ้ถ้าคือขี่รถทัวร์รถหยังนี่เป็นคืน
ม ว่าดอกเฮ้ย
บ่ฮอด
ฮอดฮอดบ่
<laughs> ว่าได้เป็นคืน
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
ประมาณ 3-4ชั่วโมงนี่แหละ
อ
เลย
คือเพิ่นหั้นก็ไล่5ชั่วโมงซะเพราะเพิ่นจอดเพิ่นหั้นนี่หั้นนะ
ืม โดยโดย
อืม
เพื่อเอาคนเอาหยังต่อกันไปอีกเนาะ
แม่น เพราะว่าข้อยเคยขี่อยู่เทื่อหนึ่งรถตู้หั้นแหละ5ชั่วโมง
อืม
มันต้องโค้งไปตามสายทางบัดนี้แต่เรานี่ไปรถส่วนตัวยิงตรงนี่ไล่3
อืม
ชั่วโมง
ขึ้นทางด่วนเลยเนาะ
แม่นเหมาแท็กซี่ก็ประมาณ2,500
อืม โอ
โดย้
เพิ่นไล่ตามมิเตอร์
อืม
มิเตอร์ละกิโลละ10 บาท
โอ้
สบายเนาะอยู่พู้นเนาะ
<laughs>
แม่น
อืม
ถ้าคือเราจ้างแท็กซี่แบบซั้นก็ สิเปลืองกว่าเนาะ
อืม เปลืองเลย
เปลืองกว่า
อืม
ตีไป 5,000กว่า
เราเอารถตู้รถนี้สายทางดีกว่ามันประหยัด
อ
แม่น
ประมาณ 300-400 บาทก็ฮอดแล้ว
ืม โดย
อันนี้เราอยากไปไสเพิ่นก็พาไปเนาะ
แม่น
บริเวณแถวนั้น
อันนั้นรถตู้คืออยู่บ้านเราเองแม่นบ่
อืมรถตู้อยู่บ้านเราอยู่เซ
อ๋อ
อืม
โนนี่นะ
โอ้
ให้ไปบ่ถามว่าไปบ่ <laughs>
<laughs> หรือว่าถ้าเจ้าสิไปบ่
โอ้ไปก็ไปเลยเนาะ
ไปวัดไปไหว้พระธาตุขามแก่นศักดิ์สิทธิ์อยู่ใด
อ
พระธาตุหยังนะ
ืม
พระธาตุขามแก่น
ธาตุขามแก่น
ขาม ขามแก่น
พระธาตุประจำจังหวัดของ
ขามแล้วก็แก่น
จังหวัดขอนแก่น
เอ
พระธาตุขามแก่น
อ ขามแก่น
แม่น
เดียว
อ
เดียวกับคืออยู่
ไป
ื
ลาวบ่
ขอพรขอหยัง
ม
พระธาตุโพนซี้บ่
แม่นๆประมาณนั้น
โดย
อืม
บ้านเราก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระธาตุโพนเนาะ
พระธาตุโพนพระธาตุอิง
แม่น
อ่าแม่นอันนี้วัดอยู่พุ่นบ้านเพิ่นก็
หังบ้านเราเนาะ
เป็นวัดตัวนั้นก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์
โดย
รถไอ้ Honda เจ้าก็ข้ามได้แหล้วเนาะ
ข้อยก็บ่รู้ว่า
ว่ามันเป็นสายเดิมน่าจะได้อยู่
มัน
อืม
บ่รู้คือกันว่ามันอันนั้นบ่
ต้องเฮ็ดหนังสืออิหยังหั้นแหละต้องเฮ็ด
กำลัง
ตุ้มเหลือง
แต่ว่ารถพวก
แม่น
เพิ่นก็มีใบขับขี่นำเด้จั่งใด
Hyundai ส่วนหลายนี่
แม่น
มันอยากใช้เดิม
ก็ต้องเอกสารครบเบิด
ครบเบิดหั้นแหละ
แม่นทั้ง
ข้ามไปก็สบาย
ถ้าบ่ครบเราก็บ่กล้าไปคือกัน
อืม
แม่น
ย้าน
เพราะเห็นรถมันเอาข้ามหลาย
โดย
เพราะว่า
แบบนี้
โอ
น่าจะได้เพราะว่ารถนี่เนี่ย
้
ศูนย์มันอยู่อันสะหวันนะเขตนี่เด้อ
แม่นๆเพราะมันเป็น
โอ้
อืม
สายเดิมเด้
แม่นๆ
ทุกอย่างซื้อมาต้นห้างสายเดิมหยังได้เบิดข้ามได้
อืม
เพียงแต่เราต้องมีเอกสารครบหั้นแหละ
โด
โดย
ย
บ่อยากไปวัดไปวาดอกเนาะ
อื
<chuckles>
ม
ไปวัดหลวงปู่ศิลาบ่กำลังดังตอนนี้เนาะเพิ่น
อ๋อ
บ่เพิ่นกราบไหว้นับถือเนาะ
กำลัง
อยู่ไสนั่นน่ะหึ
แม่น อยู่กาฬสินธุ์
โอ
อืม้
ห่างจากอันนี้ไป
ฟ้ามาดังเลยเนาะทางเฟซบุ๊ก TikTok
แม่น
แม่นเต็มเนาะ
พ่อปู่ศิลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลวงปู่ศิลาคนลาวไปหลายเดะ
คือรู้สึกว่าเรา มีบ่สมมุติ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
หลวงปู่เพิ่นน่ะบ่
บ่มี
อืม
บ่มี
เพิ่นกำลัง ดังในช่วงนี้เนาะหลวงปู่เพิ่น ทางเพลงเพิ่นก็แต่งออกมาเด้เนาะ
โดย
<chuckles>
ใน TikTok Facebook นี่ป๊าดโธ่
แม่นๆๆมีโอกาสมีแต่ผ่านเขาก็บ่ได้เข้าไป
เลื่อนไปทางใดก็มีแต่เพิ่น
มีโอกาสบุญบ่ถึงจักมีแต่กายไปเลย
โดย
อืม
เพราะว่าเพิ่นอยู่แคมทางเดะ
โอ้อยู่แคมป์ทางเลย
อ๋อ
แม่นไปนี่เห็นรูปปั้นเพิ่น
แม่นบ่
ใหญ่ๆเลย
เออเออเคยเห็นแต่ใน TikTok เนาะที่ว่าเพิ่นแบบเวลาเพิ่นเขาเจ้ากายทางแล้วเขาเจ้าจะถ่ายหั้นนะแล้วก็เห็นรูปปั้นเพิ่นใหญ่ๆเลยองค์ใหญ่เลย
แม่น อา ห่าง ห่างจากมุกไป
อยู่ริมถนน
ห่างจากมุกไปนี่ประมาณเท่าใดวะครึ่งหนึ่งนี่แหละไปประมาณ
อืม
เออ
70-80 กิโลครับ
โดย
อา
คือว่าไกลแต่เนาะบ่บุญ
ไกล
คือสิมีโอกาสอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นไปเรื่อย
เพิ่น เพิ่นไปเรื่อยเนาะ แม่น
โดย
เห็นเพิ่นน่ะไปตลอดเลย
เจ้าบ่โดนนี่ก็ไปอีกคือจักแม่นบ่
จังว่าเนาะเห็นบ่เตียงมันก็สิพาน้องเพิ่นน่ะไปผ่าตัดนั่นแหละ น้องชิงชัยน่ะ
อืม โอ้ที่
เพราะตอนนี้กำลังรวบรวมงบประมาณอยู่
อ๋ออยู่
เคยพาไปกวดเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นว่าเป็นหยังซะนะ
น้องเพิ่นน่ะบ่
โดย
แต่ว่าเป็นเนื้องอกแบบเพิ่นน่ะไปเบิดแล้วเดะทั้งเวียงทั้งหยังเพิ่นไปเบิดแล้ว
ป๊า
เพิ่นพาครอบครัวเพิ่นเองไปหั้นแหละ
ตากะบาบเนาะนั่นอัน
ตอนยังน้อยน่ะเพิ่นยังบ่รู้เนาะ เพิ่นแบบ
เออ
ไปเป่าหมอพื้นบ้านเพิ่นหยังเรานี่แหละ
อ๋อ
แล้วยังบ่ได้ไปหาหมอจนมันใหญ่พี่จั่งพาไปหาหมอน่ะ
ตอนแรกมันเป็นตุ่มน้อยๆแม่นบ่
โอ้
แม่นเป็นตุ่มน้อยๆแบบคือออกมาแบบคือฝีคือหยังหั้นนะ
ใน
เพิ่นก็เลยไปเป่า
อ๋อ
อยู่ทางในเด้เนาะออกมาเนาะ
อยู่ทางใน
อยู่ข้างในแล้วมัน
ในเหงือกนี่
ปีนออกมาบัดนี้
เอ
แม่นปี้นแล้วมันตันเบิ
ใหญ่ปีนออกมา
อ
ดบัดนี้
ป๊า
อ๋อน้องเพิ่นหายใจได้อยู่บ่
ตั้งแต่กะบาบเนาะ
ได้อยู่
ได้ก็ต้องออกทางปากเลยเนาะ
คล้ายๆคือ
ปากก็มันนั่นยังตีอันนั้นนี่ เวลา
อืม
อ๋อ
ป้อนข้าวก็ตีอันนั้นนี่
โอ้ยแต่กะบาบเนาะ
คล้ายๆคือแบบเนื้องอกเนาะบ่เนาะ
อ๋อเนาะพี่น้อง
แม่นเนื้องอกเป็นเนื้องอกแต่บ่รู้เป็นเนื้อเยื่อหยังบ่รู้เนื้อล้าหรือหยังบ่จักตอนนี้ยังบ่ได้ละเอียดปานใด
อืม
อือๆๆๆ
อายุยังน้อยนะหากะปีเดียว
เดี๋ยวพาไปขอนแก่นพู้นแหละ
โอ้ขอนแก่นนี่
ถ้าทางบ่เตียงเพิ่นอันนี้ก่อน
คันไปขอนแก่นนี่ยังว่ามีโอกาสหายเนาะเพราะว่าหลายคนแล้วที่หายนะ
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบนี้นะ
โดย
น้องหมู่น้องนั่นเนาะ
น้องมู
หมู่น้องนา
เบิ่งตัวอย่างน้องมูว่าซั่นซะ
น้องนาเพิ่น
โดย
อันนี้ส่ำปางนี่เว้าง่ายๆคือคิดไปเฮาก็เพิ่นคือสิปาดออก
แต่อยากให้ลำบากอยู่เด็กน้อยเด้อบ่คือผู้ใหญ่เรา
อืมแม่นๆ
เด็กน้อยมันสิภูมิต้านทานน้อยกับร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงคือผู้ใหญ่เราน่ะ
ย้านเพิ่นทนความลำบากบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม
คิดว่ายากๆอยู่
ทนความเจ็บเนาะ
อืมอืม
แต่ก็ต้องไปหั้นแหล้วเนาะสุดอยู่ในศรีนครินทร์เพิ่นนั่นแหละเนาะ
โอ้
โดย
เพื่อไปให้มันสุดเนาะ
ก็ยอมรับหมอไทยเพิ่นเก่งหลาย
เก่งๆ
อือ
ยอมรับว่าเพิ่นเก่ง
ที่ว่า
เห็นบ่ยาต้องกุ้งเนาะ
เออๆๆว่าสาวพิมพ์แม่น
เก็บสะพิมพ์บ่ แม่นก็ยังสิได้คือว่าได้นัดการผ่าตัดแหละอืม
คือว่ามีข่าวดีแล้วแหละ
โอ
รับการผ่าตัดแล้วน่ะ
ถ้าคืออ้ยู่บ้านเรานี่มีแต่นับมื้อเท่านั้น
แม่น
นับมื้อถอยหลัง
เออ
นับมื้อถอยหลัง
มันก็
รอวัน
อีก
แม่น
น้องปลาแม่นผู้เดียวบัดนี้
โหน้องปลาแม่งคนเดียวพี่น้องกินปลาแม่งคนเดียวแล้วบัดนี้
อา อา
จักพายอิหยังบ่น้องตุ้งตุ้ย
ขนม
โดย
เออดีใจนำอีหล่า
โดยโดย
โดย
เนาะมื้อหน้าจะมากินเจียวไข่นำ
โดย โดย
บ่ข้อยอยากลองกินแกงไข่นะข้อยบ่เคย
โดย
แกงไข่บ่แกงไข่
กินแกงไข่
ลองบ่ลองบ่ อา
เออ
แกงไข่กับผักกะแยงบ่
อาซะเดี๋ยวอันก่อนอื่นให้อันน่ะทางน้องหมวยเพิ่นขอขอบบุญขอบคุณไปยังทางพระอาจารย์
โดย <chuckles>
อุดมพรพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็พ่อสว่างจันทมณีวงศ์เพิ่นที่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพในงานนี้
อืม เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนเด้อ
อ๋อโดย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 เนาะ ที่ว่าเพิ่นให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ซื้อของมาแจกจ่ายให้น้องๆเนาะ หลายคู่หลายมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าได้หลายคนอยู่เอาอีหล่าก่อนอื่นขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้
โดย โดย
อเนาะอีหล่าเนาะ
ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ <coughs>
มาเว้าใหม่ล่ะเว้าใหม่ก็ได้
ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเครื่องฝากของให้มาให้ขอให้สุขภาพแข็งแรง เงินแสน
เด้อ อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
เงินแสนบ่ให้ขาดบาทเงินล้านบ่ให้ขาดถุงสา
สาธุเนาะ
โอ้
อย่างน้อยก็คือสิกุ้มหลายมื้ออยู่เนาะยามไร่ยามนาเราพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าส่วนหลายยามไร่ยามนานี่
มีแนวกิน
เราแม่นเราบ่ค่อยได้ไปหาอยู่หากินเนาะกึบดำไร่ดำนาหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
โต
กึบลำไร่ลำนา
โดย
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เป็นลูกชาวนาก็ต้องทำนา
<laughs> ใกล้แล้วบ่นาทุ่งนั้นน่ะ
โดย ยัง
ทุ่งที่สุดท้ายแล้วล่ะหวา
ยัง
ฮะ ยังอีกติ
โดย
ป๊าสรุปแล้วจักทุ่งนี่
สามแต่ว่าดำอันนั้นถุงละครึ่ง
เออ เนาะ หลายทุ่งอีหลีนี่รวมเบิดหั้นเข้าจักร้อยอีกล่ะ
50
50
3 ทุ่ง 50
โดย บ่เราก็เฮ็ดนาน้องปลาปีนี้
เรียกว่าทุ่ง 50นะ
สอง
<laughs> จักว่า
บ่ท่าเจ้าเว้าแนวน้องเพิ่นอยากทอดถอยแฮง
<laughs> เนาะขอย้าน
ข้อยก็ยอม
เลย
เว้าตามตรง 50 บ่แล้วก็
สาบานนี้ก็ทางเอื้อยก็สิได้หาทางน้องหมวยในคลิปนี้เด้อเนาะสิให้ทางน้องหมวยเพิ่นพาไปหาน้องหยังก่ออีหล่ะ
น้องโค
น้องโคเนาะ
โดย
พอดีว่าทางเพิ่นนี่ก็นั่นแหละคือสาวมุกดาเว้ามาหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปติดตามชม
ลืมชื่อ
รับฟังนำกันเนาะเพราะทางสาวมุกดาก็เข้าครั้งแรกตั้งแต่ไปกับสาวไลสาวหยังละ
แม่นสาวไร่สาวบัวก็มี
บุญตาเนาะ
สาวนวล
สาบ่สาวบุญตาบ่ได้เห็นสาวเปียงสาวนวล
เออสาวเปียงสาวเปียงเนาะ เออ โอ้3-4คนเนาะ
แม่น3-4 คนไทเฮา
โดยแล้วก็หลังจากหั้นก็
บ่ได้มา
มุกดาก็บ่ได้เข้าไปอีกเลยเนาะ
โดย
พอดีคลิปนี้ก็สิหาทางน้องหมวยเพิ่นเลยเพราะว่าเป็นทางญาติน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป่ะซะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดทุกๆคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะโดยเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี โอเคจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณไปยังทางพระอาจารย์หลายๆเด้อเนาะแล้วก็พ่อ สว่างอินทมณีวงศ์เด้อเนาะขอให้พ่อทั้งสองอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC เบิดทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี